ครับฟุตบอล
อ่ะ ครับกลับมาในช่วงนี้ครับท่านผู้ชม
ในวันนี้นะฮะ แม่คุณชนะหาใหญ่คุณชนะ
แหม กำลังหาเพจฟุตบอลกันอยู่เลยนะ
กำลังหาใหญ่ไม่เป็นไรคุณชนะ
อ่ะ คือบอลมันเยอะจริงๆนะผู้ชมเออบอลมันเยอะมากผมก็เลยแหมยังพยายามหาอยู่เพราะว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยมีเตะอ่าขอไปครับในช่วงของค่ำคืนวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
เยอะจริง ครับ
มีเตะกันหลายคู่จริงๆนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาเกาโชเซเรียอิตาลีรวมไปถึง ลาลิกาสเปนครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปติดตามได้ในในส่วนของเพจครับว่าในส่วนของสัปดาห์นี้
นี่ฮะ พรีเมียร์ลีกนะฮะอ่าวันเสาร์นะครับคู่บิ๊กแมตช์ยักษ์ใหญ่ของเรานะครับอาร์เซนอลก็จะเจอกับเชลซีนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยก็จะเปิดบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ฟูลแลมเนี่ยแหละก็จะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
มีใครเตะกันบ้าง อืม อืม ครับ อืม
ส่วนนอริชเนี่ยเจ้านกขมิ้นก็จะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูล
อืม
ส่วนทีมนักอ่านเรดดิ้งนะครับก็จะเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลส่วนสโต๊กซิตี้ก็จะเจอกับหงขาวสวอนซี
<laughs> ครับ
ถัดมานะครับก็มีคู่อีกนะครับก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็จะเปิดบ้านพบกับสเปอร์
เออ อ่า
นี่แหละครับก็เป็นผลเนี่ยฮะ
ก็จะเตะกันในวันเสาร์นี่แหละฮะคู่ยักษ์ใหญ่มากันเพียบเลยทีเดียวเอ้า
โอ้โหเยอะเลยนะ ไปดูที่ลีกต่อไปเลยคุณชนะ
ข้ามฝั่งไปทางสเปนกันบ้างครับท่านผู้ชมฮะใน สเปนฮะในวันเสาร์เนี่ยก็จะมีคู่บาเลนเซียครับเริ่มเตะในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับพบกับเรอัลซาราโกซาจากนั้นมาลาก้าจะพบกับเรอัลเบติสครับท่านผู้ชมฮะ แล้วก็เรอัลโซเซดัดจะพบกับแอตเลติกบิลเบา
ครับ
แล้วก็เซบีย่าจะพบกับบาร์เซโลนาที่เห็นสกอร์นี้มันยังไม่แข่งนะท่านผู้ชมนะคือต้องขออภัยในความผิดพลาดคือมันยังไม่แข่งกันในผลยังไม่มีเลยเป็นศูนย์ศูนย์ไว้ก่อนอ้าวแล้วก็ไปดูกันในฝั่งของทางด้านบุนเดสลีกากันบ้างครับท่านผู้ชมฮะฟุตบอลเยอรมันครับก็มีเตะกันหลายคู่เลยทีเดียวครับเริ่มตั้งแต่ในเวลาเวลา
ครับ ครับ
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับจะพบกับกรอเทอร์เฟิร์ตแล้วก็เนิร์นแบร์กจะพบกับสตุตการ์ดครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ฮัมบูร์กเจอกับฮันโนเวอร์ฮอฟเฟนไฮม์จะพบกับอัลส์บวกเบรเมนครับคู่นี้ยักษ์ใหญ่เลยทีเดียวครับเบรเมนพบกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ในช่วงเวลา
ครับ
ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคู่สุดท้ายของบุนเดสลีกาดอร์ทมุนด์จะพบกับมินเช่นกลัดบักนั่นเองฮะ
ครับส่วนไปดูกันที่ลีกต่อไปนะครับกันโชเซเรียอาของอิตาลีเนี่ยก็มีการแข่งขันด้วยกันเนี่ยไม่เยอะนะ
ครับ อืม
มีทั้งหมดสองคู่เองก็คือปาม่านะครับก็จะเปิดรังนะครับพบกับเอซีมิลาน
สองคู่ครับ อืม
แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ยูเวนตุสพบกับโรม่าซึ่งเราก็จะหยิบยกเอาคู่นี้แหละมาวิเคราะห์กัน
นี่คู่นี้ บิ๊กแมตช์เลย
และลีกสุดท้ายที่เราหยิบยกมาก็คือลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
เปเชนะครับก็จะเปิดบ้านพบกับโชโชนะครับอาชักชิโอก็จะเจอกับแบรด
อืม อืม
เอวิยองนะครับก็จะเจอกับลอริยองนองซี่ครับทีมน้องใหม่นี่แหละนองซี่ก็จะเจอกับมงปริเย
อืม อืมน้องซี่อ่า
แล้วก็ทีมนี้นะครับจะเจอกับบาสเตียแล้วก็ทีมทรัวจะเจอกับตูลูสนะฮะนี่แหละครับก็เป็นฟุตบอลที่จะแข่งขันกัน
อืม อ่า ในวันเสาร์มีของวันอาทิตย์ไหม
ในวันเสาร์และวันอาทิตย์
มีของวันอาทิตย์ด้วยไหม
วันอาทิตย์นิดหน่อย
อ่ามีของวันอาทิตย์อีกนิดนึงท่านผู้ชมฮะไปดูในส่วนของพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ครับแอสตันวิลล่าจะพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเดี๋ยวแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับลาลิก้าสเปนครับคู่ยักษ์ใหญ่ก็คือเรอัลมาดริดครับจะพบกับเดปอร์ติโวลาคอรุญญาในวันอาทิตย์แล้วก็บุนเดสลีกาคู่ที่น่าสนใจครับทางด้าน
ครับ
วอล์ฟบวกจะพบกับไมซ์ส่วนเกาโชเซเรียอิตาลีเตะกันแบบเป็นเป็นตับเลยเตะกันเยอะจริงๆ ส่วนคู่ที่น่าสนใจครับอินเตอร์มิลานจะพบกับฟิออเรนติน่าในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่นี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ของทางฝั่งฝรั่งเศสของเขานะฮะลียงจะพบกับบอกโดในเวลาตีสองนั่นเองฮะ
อืม ครับ อืม ลียงเดี๋ยวนี้ก็ลงไปก็ไม่ค่อยยิงนะนะ
แต่ <laughs> ก่อนนั้นลียงลงเป็นยิง
ลียงลงเป็นยิงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ลียงลงเป็นโดน
เวลามันน้อยแล้วคุณชนะหยิบยกมาเลยดีกว่าขอเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยอาร์เซนอลกับเชลซีดีกว่าคู่บิ๊กแมตช์ห้าดาวนี่แหละ
<laughs> อ่ะ อ่ะ คู่ไหน คุณอยากได้คู่ไหนคุณธวัฒน์ อ่า ครับ
อาร์เซนอลกับเชลซีนะครับ
ลอนดอนดาร์บี้แมตช์
ลอนดอนดาร์บี้แมตช์หลังจากที่ได้บอกไปแล้วว่าอาร์เซนอลช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มดีนะ
อืม ครับผม
ฟอร์มดีจริงๆเพราะออกสตาร์ทเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่แบบมาดีอ่ะเพราะว่าฤดูกาลก่อนเนี่ยถ้าคุณชนะจำได้เนี่ยออกสตาร์ทมาห้านั้นเนี่ยแพ้เยอะแพ้เยอะแล้วแต้มเนี่ยหล่นไปถึงโซนท้ายตารางอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยฝีมือของอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยก็ยังประคับประคองนะ
อืม ใช่ครับ ยังไง ครับ ใช่ ใช่ครับ อืม แล้ว
ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยกลับขึ้นมาสู่ทีมหัวตารางได้สำเร็จ
อ่า ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าพวกนักเตะหน้าใหม่เล่นกันได้ค่อนข้างไฉไลเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะคู่จับการจับคู่กันระหว่างซานติกาซอล่ากับลูคัสโพดอสกี้เขาเล่นกันได้อย่างรู้ใจจริงๆนะทั้งสองคนเนี่ยพอเริ่มเข้าที่เข้าทางเนี่ยยิงเป็นยิงกระจายเลยทีเดียวสองคนเนี้ย
ครับ อ๋อครับนักเตะหน้าใหม่ ก็พูดง่ายๆว่าเหมือนกับเล่นด้วยกันมานานอ่ะแต่จริงๆเนี่ยคนละเรื่องเลยนะ
อืม ใช่คนละลีก
คนหนึ่งเล่นอยู่ในสเปนอีกคนหนึ่งเล่นอยู่ในเยอรมัน
คนละลีกใช่แต่พอมาเจอกันแบบมันคลิกอ่ะเหมือนคนมันคลิกกันนะนะ
เซนส์บอลมันทันกันนะฮะ
ใช่ครับอ้าวในดูในส่วนของสถิติกันบ้างครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ทางด้านเริ่มกันที่ อาร์เซนอลกันก่อน
ครับ
อ่าเป็นทางเป็นทางด้านอาร์เซนอลฮะท่านผู้ชมฮะในส่วนของสถิติการแข่งขันเนี่ยล่าสุดเนี่ยตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยคือล่าสุดเกมอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
ก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลครับที่เสมอกับแมนซิตี้ใช่ไหมเสมอกับ
นี่ฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
หนึ่งประตูต่อหนึ่งท่านผู้ชมฮะแล้วก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันหกต่อหนึ่ง แล้วก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปศูนย์เอาชนะขอไปครับชนะลิเวอร์พูลศูนย์สองเสมอสโต๊กแล้วก็เสมอซันเดอร์แลนด์นั่นคือสถิติของทางด้านอาร์เซนอลนะท่านผู้ชมนะส่วนสถิติของเชลซีเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะสโต๊กถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ศูนย์ต่อศูนย์เอาชนะนิวคาสเซิลได้
ครับ อืม
สองศูนย์ ชนะเรดดิ้ง สี่สอง แล้วก็เอาชนะวีแกนได้ศูนย์ประตูต่อสองนั่นเองฮะท่านผู้ชมฮะนั่นคือสถิติของเขา
ครับ แต่เกมนี้ ครับแต่เกมนี้ที่น่าสนใจเนี่ยเชลซีก็ยังคงไม่มีจอห์นเทอร์รี่นะที่ยังมีอาการปัญหาบาดเจ็บแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแจ้งติดโทษแบนด้วยเอาง่ายๆเลยว่าโดนแบนเรื่องคดีเหยียบผิวอะ
อืม ครับ อืม ติดโทษแบนด้วย อืม อืม อ่า
เหยียบผิวแอนทอนเฟอร์ดินานด์น้องชายของเรีโอเฟอร์ดินานด์ล่าสุดก็มีบทลงโทษจาก เอฟ เอ ออกมาแล้ว
ครับ
ครับก็ยังขาดจอห์นเทอร์รี่นะปราการหลังตัวเก่ง
อืม อ่าไปดูในส่วนของรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามใน ในค่ำคืนของวันเสาร์นะท่านผู้ชมนะ
ครับ
ผู้รักษาประตูคาดว่าน่าจะเป็นคนเดิมครับวีโต้มาโนเน่ครับที่ลงเล่นในสัปดาห์ที่แล้วในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับ
ครับ
ส่วนทางด้านแผงหลังเนี่ยน่าจะเป็นแพรมาแตซักเกอร์จับคู่กับลอลองคอสเซียนี่เหมือนเช่นเคยครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็จะมี คาร์ลเจกินสันแล้วก็คีรันกิฟยืนเป็นแบ็กซ้ายและขวาตามลำดับส่วนทางด้านมิดฟิลด์แดนกลางครับน่าจะเป็นทางด้านไดบี้แล้วก็มิเคลอาร์เตต้าส่วนอีกคนนึงเนี่ยมีลุ้นว่าทางด้าน เจ้าหนูแจ็ควิลเชียร์อาจจะกลับมาได้ในเกมนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปแต่ถ้ากลับมาไม่ได้อารอนแรมซี่ก็พร้อมที่จะลงเล่นอยู่ครับแล้วก็ส่วนของศูนย์หน้าสามคนก็จะมีซันติกาโซล่ากาวินโยแล้วก็ลูคัสโพดอสกี้โดยที่จะมีทางด้านทิโอวากัตเป็นตัวสอดแทรกนั่นเองฮะ
ครับ อ๋อนี่แหละครับก็คือความพร้อมของทีมอาร์เซนอลไปดูทางด้านเชลซีบ้างนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็คนเดิมแหละครับปีเตอร์เช็ค
ครับ อืม อืม
ส่วนแบ็คขวาเนี่ยก็อีวาโนวิชนะครับส่วนคู่เซนเตอร์ก็คงต้องใช้บริการของเดวิดลุย
ครับ ครับ
กับแกรี่เคฮิลนะครับแบ็คซ้ายเนี่ยก็เป็นของเขาคนเดิมเลยแหละครับแอชลีย์โค
อืม ครับผม อืม
ส่วนกองกลางนี่แหละตอนนี้คงจะติดใจออสการ์เป็นพิเศษนะน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงเพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยโชว์ฟอร์มไฉไลนะเจ้าหนูออสการ์
อืม อืม โอ้เรียกเรียกว่าเบียดแฟรงค์แลมพาร์ดไปเป็นตัวสำรองเลยนะ
เบียดแฟรงค์แลมพาร์ด ใช่ครับส่วนมิดฟิลด์คู่กลางก็คงขนาบไปด้วยมิเกลกับลาเมเลสนะครับ
อืม
ส่วนสามประสานในแดนหน้าเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยควนมาต้าเอดินฮัสซานแล้วก็กองหน้าเนี่ยก็เป็นใครไม่ได้ครับเฟอร์นันโดตอเรสนี่แหละฮะ
อืม เฟอร์นันโดตอเรสอ่าก็สู้กันมันจริงๆสำหรับคู่นี้นะท่านผู้ชมนะอ่ะ
ครับ ทัศนะของคุณชนะว่ายังไงบ้างเนี่ยถ้าเจอกันมาเนี่ย
อ่า ไปดูในส่วนของทัศนะกันบ้างนะวันนี้นี่
ครับ
IB กีฬามันของเราเนี่ยมีทัศนะแล้วก็ความน่าจะเป็นของเกมมาให้ท่านผู้ชมมาวันนี้เรามาฟันธงกันเลยดีกว่าว่าใครจะชนะใครจะแพ้ในเกมค่ำคืนของวันเสาร์ท่านผู้ชมฮะคุณธวัฒน์มองว่า
ครับ อาร์เซนอลเนี่ยก็จะเปิดบ้านเฉือนเชลซีไปได้ผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเล่นในบ้านด้วยแล้วความมั่นใจกำลังมีเด็กๆพวกนี้กำลังคึกคักอ่ะ
อืม ครับ อืม
ผมมองว่ายังไงก็มีแต้มอ่ะ
อ่า
ยังไงก็มีแต้มส่วนเชลซีแหละจะมาได้แต้มหรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็คืออย่างมากอะได้หนึ่งแต้มแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าผมคิดเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลชนะ
อ่าสำหรับผมนะมองว่าเกมนี้มันเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ค่อนข้างสูสีนะเพราะว่าถึงแม้อาร์เซนอลเนี่ยจะ
ครับ
ขึ้นช่วงนี้ฟอร์มดียิงกระจุยกระจายเลยก็จริงแต่เชลซีมีทีเด็ดตรงที่เกมรับที่เหนียวแน่นเขาต้องมาในเน้นเกมรับอยู่แล้วล่ะแต่ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเสมอกันแบบสนุกสนานล่ะน่าจะมีสกอร์ด้วยซ้ำเสมอกันแบบมีสกอร์ท่านผู้ชมไม่น่าจะเสมอแบบจืดชืดแบบศูนย์ศูนย์อ่ะ
ครับ อืม ครับ นี่แหละครับก็เป็นคู่ก็ได้นะครับที่อยู่ยกขึ้นมาไปดูคู่ต่อไปเลยคุณชนะเวลาใกล้จะหมดแล้ว
ก็นี่ก็คือ ครับ อ้าว ไปดูอีกคู่หนึ่งบิ๊กแมตช์เหมือนกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรังรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่นี้ว่าไงคุณธวัฒน์
คู่นี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทำอะไรก็ดีอะ
<laughs> ทำอะไรก็ดีไปหมดเหรอ
ทำอะไรก็ดีไปหมดอะช่วงนี้คือนักเตะคนไหนลงสนามเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีนะ
เออ เออ ว่าล่าสุดเป็นไง
ล่าสุดก็ชนะอืมล่าสุดก็ชนะน้องทอมคิฟเวอรี่กับน้องแอนเดอร์สันก็ยิง
<laughs> ล่าสุดเนี่ยก็ชนะทางด้านนิวคาสเซิลไปสองประตูต่อหนึ่งนะ
นั่น อ่าใช่บอลคาร์ลิ่งครับก็ชนะบอลแดงเดือดก็เรียบร้อย
อ่าส่ง เออโอ้โหเรียกว่าฟอร์มดีจริงๆเอาเพราะงั้น
อาจจะมาพร้อมดวงด้วยแหละช่วงนี้แหละ
อ่าเพราะงั้นเพราะงั้นคุณธวัฒน์ว่าไงในส่วนของรายชื่อผู้เล่นที่จะลงทำเล่น
รายชื่อผู้เล่นที่น่าจะได้ลงเล่นนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็ยังเป็นการแข่งแย่งกันนะระหว่างเรเดกาดกับเดกอาแต่สุดท้ายก็น่าจะเป็นเรเดกาดแหละเพราะว่าได้ความนิ่งมากกว่าส่วนแบ็คขวาก็ลาฟาเอลดาซินวานะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยวิดดิกในบาดเจ็บยาวแล้วก็คงต้องใช้บริการของลีโอเฟอร์ดินานด์กับโจนาธานอีแวน
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อ่า ครับ
ส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยก็คงจะเป็นแพทริกเอเวล่านะกลับมายึดตัวจริงได้สำเร็จ
อืม ครับ
ส่วนคู่กองกลางเนี่ยก็คงคาดว่าจะใช้ไมเคิลคาริกและพอลสโค
อืม
ส่วนปีกขวาเนี่ยก็คงจะเป็นหน้าที่ของบาเลนเซีย
อืม
ปีกซ้ายก็คงจะเป็นนานี่
อืม
ส่วนกองหน้าเนี่ยก็คงจะใช้บริการของฟานเพอร์ซี่แล้วก็ชินิจิคากาวะนะเพราะว่าลูนี่เนี่ยอาจจะมองว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ่าแต่ลงมาแล้วนะลงมาแล้วนะในศึกลีกคัพนะ
แต่ลงมาแล้ว ครับทางด้านสเปอร์ว่าไงบ้างคุณชนะ
ทางด้านสเปอร์ท่านผู้ชมฮะก็ในส่วนของรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามผู้รักษาประตูเนี่ยก็ยังคงฟันว่าเป็นแบรดฟรีเดลครับท่านผู้ชมฮะถึงแม้ว่าจะมีตัวสอดแทรกอย่าง
โยลิส
ฮูโกยอริสซึ่งเป็นมือหนึ่งของทีมชาติฝรั่งเศสแต่สุดท้ายเอามายังไม่ได้ลงได้ลงในศึกลีกคัพอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ
อ่ายังเป็นตัวสำรองต่อไปครับส่วนทางด้านกองหลังท่านผู้ชมฮะคาดว่าจะเป็นวิลเลียมกาลาสที่จับคู่กับทางด้านแจนแฟร์ตองเกนยืนเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟส่วนทางด้านแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับน่าจะใช้คลายวอลเกอร์แล้วก็แกเรตเบลสำหรับแกเรตเบลเนี่ยวันนี้น่าจะในวันเสาร์เนี่ยน่าจะถูกดันลงไปเป็นแบ็กซ้ายนั่นเองฮะส่วนมิดฟิลด์ครับก็น่าจะมีอารอนเรนนอนอาราเนเน่ซันโดรครับแล้วก็มูซาเดมเบเล่มิดฟิลด์ตัวใหม่จากทางด้านฟูแล่มแล้วก็รวมไปถึงกิฟฟี่ชิกุซันครับที่จะลงมาทำเกมในวันนี้ในวันเสาร์ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนศูนย์หน้านะท่านผู้ชมมองว่าน่าอย่างน้อยน่าจะมีเจอร์เมนเดโฟแล้วก็น่าจะเป็นการเบียดแย่งตำแหน่งกันระหว่างคินส์เดมซี่
ครับ อืม ครับ
กับทางด้านอเดบยอนั่นเองฮะ
แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นเดมซี่นะเพราะว่าเดเบยอนเนี่ยเหมือนกับว่าอันเดสวิอาร์บัวเนี่ยไม่ค่อยรักอ่ะ
อืม ไม่ อ่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ค่อยรักเท่าไหร่อ่ะ
อ่าเป็นศูนย์หน้า
ผิดกับแฮร์รี่เลมเน็ตใช่ครับ
ศูนย์หน้าลูกเมียน้อย
นี่ฮะ
<laughs> น่าน่าสงสารจริงๆนะสำหรับอเดบยอเอ้า
ครับอ้าวเกจิเกจิไม่มีแต่ว่าเป็นเกจิธวัฒน์กับธวัฒน์แล้วกันอ่ะธวัฒน์กับชนะอ่ะมา
อ่า ไปดูไปดูในส่วนของทัศนะของเราสองคนกันบ้างครับท่านผู้ชมว่าว่าว่ายังไงอ่า
นี่ฮะง่ายๆเลยครับผมนี่แหละก็มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคู่ที่มันเจอกันทีไรเนี่ยก็เหมือนกับงูหลามกับเชือกกล้วยอ่ะ
อืม
คือยังไงแมนยูเนี่ยก็สามารถเอาชนะได้อยู่แล้วแต่อยู่ที่จะเกินสองประตูหรือเปล่า
อ่า อืม
นี่นะฮะส่วน
เกินสองประตูหรือเปล่าแหมคุณธวัฒน์
ใสๆ
อีกแล้วอีกแล้วชี้นำอีกแล้ว
ไม่ได้ชี้นำขนาดนั้นแต่ว่ามันยิงขาดมันยิงขาด
เออตลอดเลยเอ้า <laughs> ผมก็มองเช่นเดียวกับคุณธวัฒน์นะท่านผู้ชมครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเจอกับสเปอร์ทีไรนะถึงแม้ว่าสเปอร์จะฟอร์มเก่งฟอร์มแรงแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งสามารถเอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เก็บสามคะแนนแรกของฤดูกาลได้สำเร็จแต่ผมมองว่าเกมนี้สุดท้ายไม่น่าจะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ผมว่าอย่างน้อยแมนยูน่าจะเอาชนะได้น่าจะเฉือนหนึ่งลูก
ครับ <laughs> อ่าก็แล้วแต่ทัศนะนะครับยังไงรักใครชอบใครก็ลองดูแล้วกันครับ
<laughs> อย่างน้อยนะอ่ะ อ่ะ สำหรับในช่วงของ ไอ บี กีฬามันวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนะต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ร่วมแสดงความคิดเห็นนะแล้วก็ เอส เอ็ม เอส เข้ามา ในส่วนของ เอส เอ็ม เอส เนี่ยทุกคนที่ เอส เอ็ม เอส เข้ามาจะได้รับแก้วที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละครับเดี๋ยวทาง
ครับ
ไอ บี กีฬามันของเราจะทำการจัดส่งไปให้ท่านในช่วงของวันนี้แหละน่าคาดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะได้นะอ่ะสำหรับในช่วงช่วงนี้หมดเวลาแล้วจริงๆครับท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ ไอ บี Business Solution กับสองสาวรออยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงนี้ผมสองคนต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ